สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกคนนะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะช่วงบ่ายนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเรื่องลักษณะของส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ ว่าลักษณะของส่วนต่างๆของสัตว์มีอะไรบ้าง อาจจะเป็นตาหูจมูกปากนะคะ มือใช่ไหมคะเท้าของมันใช่ไหมคะเรามาดูกันนะ เขาบอกว่ากิจกรรมที่1นะคะ ส่วนต่างๆของสัตว์มีอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมเรามาดูกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตและระบุชื่อของส่วนต่างๆของสัตว์ได้นะคะ2นะคะ คือการสังเกตคืออะไรเด็กๆรู้ไหม การสังเกตนะคะ คือการใช้ประสาทสัมผัสบอกลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะ โดยการฟังนะคะ ดมกลิ่นชิมรสการสัมผัสหรือว่าการดูนั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ คือ1สีไม้นะคะ หรือสีเทียนก็ได้2คือดินสอ3ไม้บรรทัดและ4สัตว์ในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะสำรวจสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ และเลือกสัตว์ที่พบมาคนละ1ชนิด เมื่อเด็กๆเลือกมาแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะว่าอยากวาดรูปสุนัขวาดรูปแมวผีเสื้อนะคะ หรือจะเป็นปลาทองเป็นนกอย่างนี้ก็ได้นะคะเมื่อเด็กๆเลือกเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาดูกันนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วเด็กๆก็วาดรูปนะคะ พร้อมระบายสีนะคะ สัตว์ที่นักเรียนสนใจให้มีลักษณะและส่วนประกอบตามที่สังเกตได้ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บ พร้อมทั้งชี้ไปด้วยว่าส่วนนี้คืออะไรส่วนนี้ส่วนนี้คือตาส่วนนี้คือจมูกส่วนนี้คือปากนะคะต่อมานะคะเขาบอกว่า นักเรียนนะคะจะต้องสำรวจสัตว์ในท้องถิ่นกี่ชนิดคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะสำรวจสัตว์ในท้องถิ่นเพียงแค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะคะต่อมานะคะนักเรียนจะต้องวาดรูปสัตว์อย่างไร เอาเวลาวาดรูปสัตว์นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนวาดลักษณะนะคะส่วนประกอบตามที่สังเกตได้นะคะ3นะคะนักเรียนเขียนอะไรลงในรูปที่วาดบ้างนะคะนักเรียนเขียนชื่อส่วนต่างๆของสัตว์นะคะที่ครูบอกมีตามีหูมีจมูกมีปากมีลำตัวนะคะมีหางมีปีกเด็กๆก็แยกออกไป เรามาฝึกอ่านคำศัพท์นะคะอ่านคำกันชื่อส่วนต่างๆของสัตว์มีอะไรบ้างให้เด็กๆเปิดไปหน้าแรกนะคะก็จะเจอหน้านี้เด็กๆเห็นไหม ตรงนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆเขียนสัตว์ที่นักเรียนเลือกว่าเด็กเรียนจะเลือกอะไรนะคะเช่นสุนัขแมวนะคะรูปส่วนต่างๆเด็กๆก็วาดลงไปเนาะ เห็นไหมคะเขียนตรงนี้แล้วก็วาดรูปลงไป ต่อมานะคะตัวอย่างนะคะสัตว์ในท้องถิ่นมีอะไรบ้างเรามาดูกัน ตัวแรกคือปลาทองเด็กๆรู้นะคะบางบ้าน บางคนก็เลี้ยงปลาทองใช่ไหม ต่อมาวัวนะคะวัว ตั๊กแตนเด็กๆเห็นตั๊กแตนไหม เด็กๆก็ชี้ไปเลยว่ามีตา มีปากมีจมูกมีขามีปีกมีลำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็คือนกนะคะนกนะนก อภิปรายผลการทำกิจกรรมนะคะเรามาดูกัน อย่างเช่นครูเลือกสุนัขครูก็เขียนไปเลยว่าสัตว์ที่เลือกคือสุนัขนั่นเองแล้วครูก็วาดรูปสุนัขขึ้นมา เมื่อครูวาดเสร็จแล้วระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็จะชี้ไปว่ามีหู มีตา มีปากมีเท้านะคะหรือจะชี้ไปว่ามีหางมีลำตัวเด็กๆก็ชี้ออกไปนะตามความสนใจของเด็กๆเลยว่าเด็กๆนะคะอยาก <coughs> ชอบสัตว์ชนิดไหนนะคะเด็กๆก็เขียนวาดรูปลงไป ต่อมานะคะสรุปบทเรียนเนาะเขาบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะมีส่วนต่างๆหลายส่วนเลยนะคะซึ่งแต่ละส่วนนะคะอาจมีลักษณะที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันก็ได้เช่น วัวนะคะ มีตาเหมือนตั๊กแตนแต่ตั๊กแตนมีอะไรคะมีหางเหมือนวัวไหมไม่มีแสดงว่าลักษณะที่เหมือน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดนะคะจะมีเหมือนกันก็ได้ไม่เหมือนกันก็ได้เนาะ อย่างเช่น สุนัขนะคะมีหางวัวก็มีหาง สุนัขมีหูวัวก็มีหูนะคะอย่างนี้อันนี้คือลักษณะเหมือนกันแต่ว่านกเด็กๆเห็นไหมสุนัขมีหูแต่นกไม่มีหูแสดงว่าลักษณะนี้แตกต่างกันนะคะให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งชนิดนะ ก็จบแล้วนะคะเรื่องลักษณะของส่วนต่างๆของสัตว์นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะเลือกสัตว์มาหนึ่งชนิดในท้องถิ่นของเราว่ามีอะไรบ้างเนาะเด็กๆประทับใจสิ่งไหนเด็กๆชอบสัตว์ชนิดไหนเด็กๆก็วาดลงไปแล้วก็ชี้ส่วนประกอบด้วยนะคะ ก็จบแล้วนะคะเรื่องลักษณะส่วนต่างๆของสิ่งมีชีวิตของสัตว์นั่นเองเนาะ ก่อนที่เราจะเจอกันคาบเรียนหน้านะคะเด็กๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ไม่พลาดการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย